สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาทุกคนหนีความวุ่นวายแล้วมาสัมผัสประสบการณ์เนื้อจริงที่ทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก salar de uyuni ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมก็ไม่เคยไป รูปที่เอามาให้ดูคลิปที่เอามาให้ดูนี่ก็ไปโหลดใน Google มา ตัวเองไม่เคยไปกำลังเก็บตังค์ไปอยู่ ตอนนี้ตังค์ที่เก็บได้ ไปได้แค่เวียดนามครับ ยังไปไม่ถึงโบลิเวีย ใช่ครับ ทะเลเกลือนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศโบลิเวีย คลิปนี้ก็ไม่ใช่พาไปเที่ยวครับ เพราะยังไม่เคยไป อย่างที่บอก จะเป็นการมาบอกถึงราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อที่เราจะพาตัวเองเนี่ยไปอยู่ยังไอสถานที่ที่มันสวยงามแห่งนี้กัน ว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการไปถ่ายรูปสวยๆคู่กับไอ้เจ้าทะเลเกลือแห่งนี้ ง่ายที่สุดเลยครับ ง่ายที่สุดที่จะไปก็ซื้อทัวร์ครับ ซื้อทัวร์ก็แพงหน่อย ใช้เวลาเที่ยวก็หลายวันครับ นานหน่อย ทัวร์หนึ่งก็ประมาณ สิบ สิบห้า วัน ยี่สิบ วันก็มีราคาก็อยู่ที่เกือบเกือบสองแสนนะครับ จนถึง สองแสนห้า สามแสนก็ว่าไป แล้วแต่เขาจะพาเราไปเที่ยวไหน ก็แบบทัวร์นี่ก็จะเป็นแบบง่ายๆครับ เราไม่ต้องวางแผนอะไร พกแต่ตัวกระตังไปครับ เตรียมตัวแค่นั้นพอ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับ ที่ไม่อยากไปกับทัวร์ อยากไปเอง อยากเดินทางไปเอง adventure เองก็น่าจะขึ้นเครื่องบินไปนะครับ ดีที่สุด ผมก็ยังไม่เคยได้ยินว่าใครขับรถไปหรือนั่งเรือไป ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีแผนที่จะ ขับรถหรือนั่งเรือไป และไปถึงแล้วก็มาแชร์ให้ฟังหน่อยนะครับ ว่าคุณใช้เวลาในการเดินทางไป น่าจะหลักหลักเดือนนะครับ ผมว่าคงไม่ใช่หลักวันนะ ใช้เวลากี่เดือนถึงจะเดินทางไปถึงสำหรับค่าตั๋วเครื่องบินจากไทยไปโบลิเวียนะครับ ผมไปหาข้อมูลมาถูกที่สุดสำหรับตั๋วไปกลับก็จะประมาณ หกหมื่น หกหมื่นเจ็ด หกหมื่นแปด หกหมื่นเก้า นะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาด้วย ก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ นั่งเครื่องบินไปก็ครึ่งวัน เอ้ย ไม่ใช่ครึ่งวันก็วันครึ่งครับ สามสิบ สามสิบกว่าชั่วโมงอ่ะ เอานั่งเครื่องบินกันให้ตูดด้านกันไปเลยและเมื่อเราไปถึงที่โบลิเวียนะครับ ผม ผมจะกำหนดไว้ถึงลาปาสแล้วกัน ลาปาสเป็นเมืองหลวงของโบลิเวียนะครับ เราก็อาจจะได้พักค้างคืนที่กรุงลาปาสนี่อีกหนึ่งคืนนะครับ เพราะว่าจากลาปาสไปเมืองอูยูนีที่ทะเลเกลือที่เราจะไปเที่ยวกันนี่ มันห่างกันอีกเกือบหกร้อยกิโลครับ ก็ถ้าเราพักที่นี่อีกคืนนึงก็ ค่าโรงแรมจะอยู่ที่ประมาณถูกสุดนะครับที่หามาก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แพงสุดห้าดาวก็ หกพัน กว่าบาท แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับจะพักแบบไหน จากนั้นเราก็ต้องเดินทางต่อจากลาปาสไปอูยูนี ก็ค่าเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทครับ หรือใครจะ มีเวลาใครจะนั่งรถบัสไปก็ พันกว่าบาทครับ ก็แปดชั่วโมงอ่ะ ใครเวลาเหลือก็ตามสะดวกครับ และเมื่อเราเดินทางมาถึงเมืองอูยูนีนะครับ ปลายทางที่เราจะไปเที่ยวกันนี่ ถ้าเราจะพักค้างคืนที่นี่อีกหนึ่งคืนก็ หาข้อมูลมาค่าโรงแรมที่นี่ก็ประมาณคืนละพันสองนะครับ สามดาว จนถึง สามพัน นะครับ พันสองถึงสามพัน แล้วแต่เพื่อนๆจะพัก ก่อนหรือจะไปเที่ยวเลย ก็สำหรับราคาทัวร์ทะเลเกลือนะครับ ก็มีหลายหลายแบบ แบบไปเช้าเย็นกลับก็ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ หรือจะไปแบบค้างคืน หนึ่ง สองวัน หนึ่งคืน สามวัน สองคืน อะไรแบบนี้ก็อยู่ราวๆ หกพัน กว่าบาทครับ หกพัน ถึง สองหมื่น ต่อคน ก็ ดูจากช่อง YouTube หลายๆช่องที่เขาแนะนำก็ให้ไปนอนค้างนะครับ จะได้รับประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆ นอน โรงแรมเกลือ แล้วกลางคืนจะได้ดูดาว ดูทางช้างเผือกสวยๆ และก็ยังมีสถานที่อีกหลายสถานที่นะครับ ที่ที่เขาจะพาเราไปเที่ยวถ้าเราซื้อทัวร์แบบหลายวันนะครับ และสำหรับแบบไปกลับเขาก็จะพาเราไปสุสานรถไฟทะเลเกลือแล้วก็เกาะปลานะครับ น่าจะเป็นสามสถานที่ที่เขาจะพาเราไปดูจาก หลายๆช่องที่เขาพาไปเที่ยวมา จากนั้นเขาก็ รอถึงเย็น เย็นก็ให้เราถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ตกดิน สวย สวยแบบสวย บาดหูบาดตาเลย ใครเห็นแล้วอิจฉาครับ <laughs> จากนั้นก็จบทริปครับ กลับเข้าเมืองแยกย้าย บ้านใครบ้านมัน เป็นไงครับทริปนี้รวมๆค่าใช้จ่ายแล้วก็น่าจะอยู่ราวๆสักแสน แสนต้นๆครับ แสนกว่าบาท ก็ สำหรับหลายๆท่านกับขนหน้าแข้งไม่ร่วงครับ แต่สำหรับผมนี่ก็ไม่ร่วงเหมือนกันครับ เพราะมันไม่มีให้ร่วง <laughs> ถ้าจะไปก็ต้องเก็บเงินนานหน่อย ก็นอกจากเงินแล้วก็ต้องเวลาด้วยครับ ถ้าไปเที่ยวนี่น่าจะมีอย่างต่ำสัก อาทิตย์นึงอะผมว่ามีอาทิตย์นึงแน่ๆ ก็เพื่อนๆท่านใดที่จะไปเที่ยวก็วางแผนเวลากันดีๆนะครับ ไปเที่ยวกลับมาแล้วก็เอารูปภาพเอาประสบการณ์ที่ได้ไปเที่ยวมาแชร์กันฟังหน่อย นี่ครับเป็นรูปที่ คนที่เขาไปมาแล้วเขาเอามาลงในอินเทอร์เน็ตไว้ให้ดู ท่านใดที่จะไปก็เตรียมท่าไว้เลยครับ เตรียมท่าไว้ไปถ่ายรูป คิดท่าไว้ล่วงหน้าได้เลย เอาให้มันคุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะครับ ถ่ายมาเลยถ่ายแบบโอ้ย กลับมาเพื่อนบอกมึงไปถ่ายรูปที่ไหนมาเนี่ย ถ่ายรูปสวยจังเลย หรือเพื่อนๆท่านใดที่เคยไปเที่ยวมาแล้วครับ ก็เอารูปมาให้ดูเอาประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังหน่อยครับว่าไปเที่ยวต้องทำยังไงบ้าง ให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยไปได้รู้กันหน่อย ก็สุดท้ายนี้ก็จะฝากถึงเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมทำงานจนลืม อุ้ยไม่ใช่ อย่าทำงานจนลืมไปเที่ยวกันนะครับ พาคนที่เรารักและรักเราออกไปเปิดหูเปิดตาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีครับ ให้รางวัลกับครอบครัวของเราบ้าง ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเที่ยวให้สนุกนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย